กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมบ่าวต่ายเด้อพี่น้องมื้อนี้ก็ กำลังสิออกไร่ออกนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย อืมไปกับน้องนัดแล้วก็
ไป
น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
หาเขียดนำกันเด้อ
จะไปหาอยู่หากินนั่นแหละขุดกบขุดเขียดพี่น้องเอ้ย
มา
วิธีเลยพี่น้อง วิธีการทำมาหากินบ้านเฮากับ บ่มีหยังหลาย
อันนี้ก็ไปนั่นได้มื้อ
หาอยู่หากินตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามสวยๆท้องฟ้าก็สีครามงามงามพี่น้องเอ้ยมีลมพัดเย็นสวยๆบรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ถ้ายามเช้าๆก็สิหนาวแหน่จักหน่อย ตกสวยๆมาก็ บรรยากาศก็ธรรมดาแบบอันอุณหภูมิมันก็สิ สูงขึ้นเนาะพี่น้องแดดออกกับ คือว่าบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเป็นตาอยู่ อืมตอนนี้ก็ กำลังพากันย่างออกไปอยู่พี่น้องเอ้ย มารอลุ้นรอชมนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมานพี่น้องเพราะเมื่อวานนี้เราก็ ไปไปขุดอยู่แต่ว่าเราไป สองสามคนกับหลานนั่นแหละ อัน ก็ได้อยู่ ได้อยู่ หลายเติบพี่น้องเอ้ย แต่ว่าไปบ่ได้โดนเราก็กลับมา มื้อนี้สิไปใหม่พี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน ไปกับหวานใจมื้อนี้ จักสิได้หยังแหน่พี่น้องเอ้ย ไป
มาดิน
หนูเนยนำแหน่พู้ น้องอเนยก็ใช้ใช้เออขี้ดินเข้าเกิบเพิ่น
มามา
<laughs> อันยัง
มาอุ้มบ่
อืม
กินผักกรอบ
อืม
เออเออเออมา ว้าวอันนี้ขึ้นข้อบ่าวต่ายแล้วแน่มาเยี่ยมมาเยี่ยมมา เยี่ยมมาอ้าทู จุ๊บจุ๊บปะลุงไว้ จุ๊บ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  ฟืน นี่ก็อยากไปนำพี่น้องเอ้ย สุขสุขคนสบายดีเด้อ ทางเมืองนอกเมืองนาอยู่ในประเทศและต่างประเทศเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยชีวิต บ้านนอกบ้านนาหาอยู่หากิน หาตามธรรมชาติ อันนี้ก็อยากไปนำอันนี้ก็ได้ ตายบ่ได้หายน้ำบ่ <laughs> สิบ่พากันตายหิวน้ำบ่
โอ้ยมันบ่หนาวมันบ่ร้อน
<laughs> เนย คักแล้วได้นั่งบ่าคักแล้ว นี่อันนี้ก็บ่าวต่ายกำลังขุดพี่น้องตอนนี้ พากันแน่มาดู อืม
ไป
นี่น้องตาลกับแม่อเนย กำลังปลูกพังพี่น้องเอ้ย ปลูก ปลูกมักแตงบ่ ปลูกมักแตงมักถั่วพี่น้องเอ้ย
กับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนนะพี่น้อง ผมพ่อกับบ่าวต่ายคือกับพี่น้องเอ้ยกับน้องอันเนย <laughs> โอ้ไป
ยัง <laughs> เรามาหอดหวยเลยพี่น้อง
ดูมา
มาหอดหวยแล้วสุขุสุคน
มึงมา
อ่าอันนี้กับมันบ่าวต่ายญาติกันขุดบัดนี้หาบ่าวต่ายขุดอีละ เราจะออกมานอกพี่ พอใหญ่ลงวัดแม่ใหญ่เพิ่นก็ซื้อผูพี่น้องเอ้ย ป้าสนีเพิ่นก็บ่ว่างเนาะเพิ่นเอาน้องไอคิวอยู่ แล้วก็น้องข้ามเพิ่นก็ซักผ้าก็เลยเอาอันนี้มานำ กับอันนี้ก็อยากมา แล้วก็บ่ได้ใกล้กับหน้าเฮาดอกพี่น้องนี่ขึ้นไปนี่ก็แม่น
ว่าอย่าพลาดอย่าพลาด
<laughs>
โอ้เปียกๆมึงมาประธานสิกุมา
อย่ามองอย่ามองกันเลย นี่ เหาะถึงแล้ว อ่อนๆหรือแข็งๆแข็งๆ
แข็งแข็ง
<laughs> แข็งๆมาสินะ อ้าย ทาเบิ่งทาเบิ่งทาเบิ่ง เราจะอยู่ไกลเด้อย่านเด้อ อยู่ไกลๆเด้อ กูอยู่ไกลๆย่านย่าน นี่ก็อยากมานำพี่น้องเอ้ย นั่นนี่แล้วเฮาแต่ยังน้อยก็ได้ อ้าย <laughs>
อืม แต่อีปู เอาพี่ดู
ไปบ่าวต่ายดู
ปูเหรอ
เลิกก็บ่ต้องขุด เลิกเกินก็ เลิกเกินกับขุดบ่ไหวแล้วเลิกเกิน
ลุงชุด แบบ
ปะลุงขุดปูน้ำเนยเด้อ เสียงแอวเหรอบ่ ฮะ หรือเสียงอันเนยบ่หรือเสียงแอวเหรอสัว
น้องเนย บ่มี
คอยย่างเด้อเนยเด้อ
นี่นะสองตัวว่า โอ้
แล้วคอยย่างเด้อเบิ่งในทางนะ เลย พระเอกกับนางเอกน้อยพี่น้องเอ้ย นางเอกน้อยกับคุดคือกัน
ไม่ได้
บ่ได้
ไม่ได้
<laughs>
เพียง
มันเสีย
แข็ง
แข็งโอ้ดินมากินแห่มันก็แข็งอยู่สั่นแหละ บ่ได้มันแข็งพุ่นนะ โอ้
อ๋อเลย
<laughs>
ถูกความแหละ เอาสิไหม เอาสิ เอ้ย ฮะ
เราอย่าเห็ดเด้อลอยเด้อ
โอ้ มันสิขุดลงไป
คือปุงปุง เลิกบ่ ถึงแล้ว
กระปู
กระปูว่าซั่น
นี่ ปูก็เอา
ปลาปลาหมอเนี่ย <laughs> หึเขียดบ่ งุยงุย ไหลเขียดเด้อไหลเขียด อ้าเขียด <laughs> เออได้เขียด
เฉียด ได้สนใจได้ไฟว่า
ตายได้เขียดแล้ว
ยังเห็ดกระปูอีกกับ
กำลังขุดพี่น้องเลย
<laughs>
<laughs>
ยังทะเลยังทะเลบะ
อ้าวได้แล้วกระปูกระปูตัวเดียวนะ <laughs> อันเนยอันเนยนั่งแล้วปลาลุงตอนนี้
เดี๋ยว
<laughs> เป็นไง ไปจ่อย
อู้บักหลายตัวหนึ่ง
โอ้ย ลัดมาทางนี้ แม่งขาตายเนยบ่ มันออกไปแล้ว อืมบุยหายอีก คือเงียบเงียบ ไปเร็ว
นี่พี่น้อง น้องนัดกำลังขุด
ด้าน
สงสัย
ด้าน
เพิ่นว่าเพิ่นสงสัยน้องอเนยก็ย่านย่านเพิ่นว่า
ด้านบู
โอ้ ยากย่านหยังดอก
โอ้ยได้กับปูพี่น้องเอ้ยตัวแม่
อืมนี่กระปูแม่ตัวหนึ่ง
อุ้ย
อายา
อ้ยา ไป
ไป
ปูไหม
ไปอีกหาอีกต่อไปพี่น้อง อันนี้ก็ในหัวพี่น้องเอ้ย หัวทั้งหลังทั้งหลุมหน้าเลยพี่น้อง น้องนัดเป็นกำลังขุดอยู่ แม่นเนาะกระปูยามเนี่ยมันมันเนาะ ขุดมาแล้วก็ป่นหรือว่าเห็ดน้ำพริกปูอะไรพี่น้อง กินกับ หมักเล่นไม้
คุยเด้อไปคุยทาง
เล่นไม้แล้วก็ผักผักกระเดา
อุ้ยมันจะซับกันได้หาเดียวหาเดียว
ผัก ใส่แล้วก็เขียดกับไปอ้อมใส่ผักหอมซีพี่น้องเอ้ย
ตอนนั้นมันขึ้นมาโอ้ยย่านย่านเขียดกินเลยเขียดกินเขียดกินคนนะบ้าน
ใส่ผักซี อ๋อเพื่อผมกำลังขุดอยู่
มามามา
น้องอันนี้เพิ่นก็จะขุดน้ำอีก
Go.
เปลี่ยนกันขุดพี่น้องเอ้ยมานี่หมานบ่หรือบ่หมาน
มาน มานปู
โอ้ได้กระปูอีกเลย ใส่คุ อืมนี่คุ
ไป ไปมา
หาต่อไปอีกพี่น้อง นี่บ้าน
พูดบ่
น้องหนัดกำลังเอาเขียดพี่น้องเลย ว้าย
นี่พี่น้อง
อืม
อะ
เอาเขียดในค้อนพี่น้องเลย
งานอะไรก่อนพี่น้อง
ค้อนไปที่เขางัดออกเขาเอาออกเลยก็มีเขียด เขาไปชนเขาไปรีอยู่ ตามกองค้อนพี่น้อง
มาสิคุดบางหุ่นค่ะ
ขุดสงสัยในหูอีกขุดบางในหูอีกก่อนพี่น้อง โอ้น้องนัดขุดอีกเลยพี่น้อง
ดันนู่นยายยายนู่น
หึ หึ
บ่กล้าจก
หึสงสัยสงสัยพี่น้อง
ฮ่า
อ่าได้กบ มาแล้วตัวหนึ่ง
คนมานพี่น้องเอ้ยเห็นว่ากับบริมานแต่บ่าวตายเด้อจ้าอันนี้มายืนอยู่ข้างเท้าพี่พัง ได้ทั้งปูได้ทั้งกบพี่น้องเอ้ย
อื ม
นี่ยิ้มหวานให้ปลาลุงบังดู
โอ้ย
อืม กบโอ้โหตัวบางใหญ่เต๋อเด้อพี่น้อง
ทำไมตอนบ้าง
โห ปลา
อืม
ตะ
ตะปู
ของ กึบ
นี่
จุบ
ได้ไปแล้วตัวหนึ่ง
เบิด
อืม
เบิดเท่านี้
นี่กำลังขุดอีกแล้วพี่น้อง ได้ยังแน่
ย่างไปโคกมัน
โอ้กระปู นี่พี่น้อง นี่ขุดอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย หึ หึยังหึยัง โอ
เขียดสามตั้ว
เขียด โอ้ยหนูเนยกะ <laughs> นะ ปลาตัวเขียด
สามตัวนะ
อ้าว
ซับเข้าไปเบิ่งอีกพี่น้อง เมดหรือบ่
เบิด
อืม อืมน้องนัดกำลังขุดพี่น้องเอ้ย หืม ยังอะนะ เขียดอุ้ยนี่ เอ้า ขุดเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย พี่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  อืมอืมได้แล้วพี่น้อง
ไปแล้วได้
ไอ้ อุ้ย นี่ ได้อีกแล้วพี่น้องอืม อืม พี่น้องเขียดกะ อืมคูบเขียดพี่น้องไอ้
เฉียดพี่น้อง
อ้า โอ้ยแดด
ใหญ่
แดดกระชองใส่กระโต๊ะกล้องพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ อืม ขุดเมื่อกี้นี่เต้นออกมา
ตัวหนึ่งไปเนาะ
อืมไปตัวหนึ่ง
จะไปทางใดค่ะอันนี้เขาไปเห็นว่าถูกมาเทือง
<laughs> นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง เขียด เขียดมันอยู่ตามเหลือพี่น้องเอ้ย สับๆไปหูน้อยๆนี่ก็อยู่ดีอยู่ ตอนนี้ก็กำลังขุดอยู่พี่น้อง จักซีเมนยังได้ หืม หืม
เอาก็ห้อยกับ้ปู
โอ กระปูอากายกระปูน้อยๆพี่น้องเอ้ย <laughs> ขุดจนเมื่อย พี่มาขุดตัวนี้อีกพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ได้อีกแล้วเขียดตัวหนึ่งพี่น้องบัตายกบ น้องนัดขุดแล้วมันติดออกมาพี่น้องดิ อืม
เขียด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 
อืม แดดกระส่องใส่กระตุกกล้องพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ กำลังขุดอยู่พี่น้องเราลุ้นเราส้มกันว่าสิหมานบ่หรือบ่หมาน
คนมานจังได้กับมานแน่นอ้น
อุ ยอุ้ยพี่น้องเอ้ยได้กบอีกตัวหนึ่งพี่น้อง กบอยู่กับเขียดพร้อม่
นี หัวกระยองไปเลย
อืม โอ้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 
คนเก่งสบายดีป่ะลุงอีก
นี่
มาหาเขียดนำพี่น้องเอ้ย มาหาเขียดนำ
โอ้มันจะเป็ด
เป็นอะไร
เป็ด
<laughs> เต้นเต้นเต้น
นี
ตุ้ง่ตุ้งตุ้ง
โอ้เดี๋ยวลายตัวเติบ
เดี๋ยวก่อน
ทั้งกบทั้งเขียดพอพอกินพี่น้องเอ้ย
ฟัง
แล้วก็กั้บปูน้ำเนาะ
โอ
อืม สิได้พาลานเมื่อแล้วบัดนี้แล้วลาคลิปให้บ่าวต่ายไว้ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยขอบคุณทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่เนาะที่เข้ามาติดตามรับชมสบายดี
ไปดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงบ๊ายบายยิ้มหวานยิ้มหวาน
พอๆกันคลิปต่อไปพี่น้องอุ้ยในมึงปลาลุงไว้ด้วย
ยิ้มหวาน อืม บ๊ายบาย ส่งจุบส่งจุบ อืมในสิเมื่อไรเด้อป้าลุง
<laughs>
ไปลงมา
ป้าป้าเมื่อน้ำเนยป้า อืม